สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง อยู่ภายใต้สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน การส่งเสริมและพัฒนาเพิ่มศักยภาพการผลิต การแปรรูป การเพิ่มมูลค่า การพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ โดยการศึกษา วิจัย พัฒนา กำหนดมาตรการ และแนวทางในการส่งเสริมการเกษตร ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร และการให้บริการทางการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจงาน ตามแนวคิดการบริหารองค์กร ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก และยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์พัฒนาการเกษตรแบบมีเป้าหมาย หรือแนวคิดงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก สิบหกบวกสอง ภารกิจ ของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หนึ่ง จังหวัดชัยนาท โดยมีภารกิจงานต่อยอดจำนวน หก ภารกิจดังนี้ หนึ่ง ภารกิจงาน หนึ่ง นวส จัดตั้งหรือพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรเข้มแข็ง หนึ่ง กลุ่ม สถานที่ดำเนินงาน โรงเรียนประสิทธิ์วิทยา หมู่ สาม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ พัฒนาให้เป็นยุวเกษตรกรต้นแบบของอำเภอและจังหวัด และสามารถเป็นแหล่งศึกษาดูงานของกลุ่มยุวเกษตรกรของอำเภอและจังหวัดได้ มีการวางแผนการผลิต และการส่งเสริมให้ความรู้ด้านการผลิตพืช และด้านเคหกิจเกษตร สอง ภารกิจ หนึ่ง นวส หนึ่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มแม่บ้านเข้มแข็ง สถานที่ดำเนินงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปขนมไทย ตำบลทางพระ หมู่ แปด ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ มีการวางแผนการผลิต และการส่งเสริมและให้ความรู้ด้านบรรจุภัณฑ์ และการตลาด พัฒนาวิสาหกิจชุมชนรุ่นใหม่ ที่จะรับช่วงต่อการดำเนินกิจการต่อ และเกษตรกรรุ่นใหม่ สาม ภารกิจ หนึ่ง นวส หนึ่ง แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรผสมผสานต้นแบบ สถานที่ดำเนินงาน แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของนางปรางชอบชม หมู่ที่ สี่ ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ พัฒนาแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้มีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานในระดับอำเภอและจังหวัด สี่ ภารกิจงาน หนึ่ง นวส หนึ่ง แปลงใหญ่ต้นแบบ สถานที่ดำเนินงาน แปลงใหญ่ชะอม ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ ส่งเสริมและพัฒนาให้สมาชิกได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ส่งเสริมด้านการตลาด และเพิ่มคุณภาพสินค้า ห้า ภารกิจงาน หนึ่ง นวส หนึ่ง สดปช และสจช เข้มแข็ง สถานที่ดำเนินงาน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ บูรณาการดำเนินการร่วมกับแปลงใหญ่ในพื้นที่ เพื่อสนับสนุนปัจจัยด้านปุ๋ย และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ สจช มีการจัดทำแผนการผลิตชีวภัณฑ์ตลอดฤดูปลูก และพัฒนาให้เครือข่ายมีการจัดทำแผนเช่นกัน และ หก ภารกิจงาน หนึ่ง นวส หนึ่ง สพก เข้มแข็ง สถานที่ดำเนินงาน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เป้าหมายคือ พัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจร ทั้งด้านการผลิต แปรรูป และการตลาด จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจงาน ตามแนวคิดการบริหารองค์กรขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก และยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์ พัฒนาการเกษตรแบบมีเป้าหมาย จะช่วยให้การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานคือ หนึ่ง ต่อเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร มีความรู้ความสามารถมากขึ้น ในการทำงานส่งเสริมการเกษตร และนำมาสู่ความภาคภูมิใจ และเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรในพื้นที่ สอง ต่องาน เกษตรกรมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับการสนับสนุน และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญ สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานเกษตรอำเภอ เป็นที่ยอมรับของเกษตรกรในพื้นที่ และ สาม ต่อเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบได้ สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง จึงได้มีแนวคิดนำรูปแบบการดำเนินงานตามภารกิจงาน ตามแนวคิดการบริหารองค์กรขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงรุก และยุทธศาสตร์เชิงกลยุทธ์ พัฒนาการเกษตรแบบมีเป้าหมาย ขยายผลไปยังเป้าหมายอื่นๆ เพื่อพัฒนาให้เกษตรกร หรือกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งต่อไป